โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมา มายินดี ยินดีต้อนรับช่องเกมเมอร์สองศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดสองกันกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาว่า เล่น เล่นกับคนในแชทโลกครับทุกคน นี่นะ ก็เปิดเพลงกัน
จัดการ สิบ สัญญาณแห่งวัย ใหม่ Eucerin Epicelline เซรั่มผิวดูอ่อนเยาว์ลงถึง ห้า ปีใน สี่ สัปดาห์
ฮาเลมไม่จี you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ได้สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนฮาเลมกู so hard อ่ะร้อนแรงฟังนักเลงคีย์บอร์ดดราม่ากู don't care ตัวไหนอยากมีปัญหาเดี๋ยวโมชิเขาพร้อมแทงกับปากมืออย่าดีเดี๋ยวเอาส้นตีนไปช้อนแกง so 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 bitch อ่ะโอนไว้พวกที่สนิทกูไม่คิดจะไว้ใจบอยกูเป็นโคตร rich หล่อสวยและโอนไว้ ระวังแล้วกันจะติดใจอะฮะ
และนี่คือฮาเลมอะ what you gonna do โดยพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาแบบบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงพวกมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จี you know what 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 do I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สุขุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้มึงขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปไอ้สัส
คาริเซไม่เป้า คาริเซ กู silver fake แก๊งมีแต่
เบา
killer เบสแก๊งฮาเลมใน
เบาเสียงเพลงก่อน
FiveM กูแบบว่า winner กูเคลียร์แก๊งขยะเน่าใน Tinder ว่าไงขยะเบกูจัดเรียกว่ามึงในฮีเลอร์จากกะโหลกแบบกรึเปล่าเทล
ในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้มึงขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปไอ้สัส
คาริเซไม่เป้า คาริเซ กู silver fake แก๊งมีแต่ killer เบสแก๊งฮาเลมใน FiveM กูแบบว่า winner กูเคลียร์แก๊งขยะเน่าใน Tinder ว่าไงขยะเบกูจัดเรียกว่ามึงในฮีเลอร์จากกะโหลกแบบกรึเปล่า Tell me nothing feel และฟีดข่าวสะกิดกูทำไมน้ำหน้าแบบมึงคงได้แค่ปากกูอยากจะเข้าไปซัดและปิดชีวิตมึงฉีกกระดาษไม่ต้องจัดงานศพกูเผามึงวันโศกนาฏกรรมขนาดดินกับไฟที่เท่าของมึงยังโคตรจะดำก็เปรียบมึงเหมือนกับพวกสนิทฟอร์มเฟียแบบฟาดไฟกูซัดมึงคอตกกันหลังหักไปเฟิร์สไซ กูมีขนาดนี้เราไปถามเมียมึงชอบไหมกูมากันถึงจุดนี้ฮาเลมมีแต่คนข้างใครกูพร้อมจัดบรรดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะเจิดจ้ามึงเจอกับฮาเลมแนะนำมึงก็อย่าซ่า
Like nigga ฮาเลมอะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy yeah I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงมึงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จริง you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
เข้ามาไอสัตว์จัดให้พร้อมเสิร์ฟเปิดด้วยหมัด มาหมู่หรือเดี่ยวโทรไอเสี่ยวรอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูตัด ชุบกันไม่ทันหรอกไอสัตว์ หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้า เคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากจิ้มเอามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากล้าคือมึงเสี่ยวกันมาก
แบบแรปมึง sad อย่า act ดิไอพวกเด็กขี้แค้นเด็กแว้นแต่ sad อีกอ้อตอนที่พวกกูแรปกับแรปหาตอน sad ตอน act กูเหมือนกับแจ็คและแม็กกู bad นี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่อยากคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยเขาวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนลุยอีดอกมินไนกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงเดี๋ยวมินไนลำชิดกับเอาไว้ดีจำว่าอีฮอกนั่นคือ
Like nigga ฮาเลมอะ what you gonna do โดนพวกขี้อิจฉาแต่การกระทำมึงยังไม่กู้มึงอย่าได้คิดมาเล่นกับไฟอะไลก็ยมมาทูตกูมาเป็นบิ๊กแบงแม่งระเบิดกันดังตุ้มคำพูดกูโคตรดีและสร้อยคอกูชอบวิ่ง Hold on my boy yeah I'm calling not drink เลยให้คิดแพ้ยังไงมึงมึงก็ not win อ่ะแล้วก็จะเจอกูรอบยิงไอ้เหี้ยฮาเลมไม่จริง you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความนั้นไรกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไปใจ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ High End City นะครับ Yeah กูเป็นรถอยู่บน จี ที อาร์ มีแต่พ่อเนี่ยกำลังจะมาหนีตำรวจเนี่ยกูจำเป็นงานขับรถแหกด่านอย่างกับเทวดาเปียเปียกูเป็นยางแบบ E S E I กูใส่โจทำตัวแบบห้าวห้าวแล้วถ้ามึงข้องใจให้มึงมีไรเป้าฮะพวกกูดิฟกันทั้งวันแต่ไม่รู้วันไหนทำงานตากแอร์ไว้เหนื่อยชิบหายพวกกูโยกกันจนเอวไม่ไหวแล้วถ้าจบคืนนี้เธอจะไปที่ไหนพี่เดิร์พี่เดิร์กูมันรุ่นใหญ่บิ๊กเติร์กบิ๊กเติร์กเกิร์ดเกิร์ดอืมอืมรอยลิปสติกจะทิ้งไว้มันทีเชิ้ตโอ้เอาซ้ายอ่ะกูดกูดพวกมึงอาบักค้างเลยอู้อู้อยากสาวมายืนเชียร์กูสู้สู้อยากพี่กับเอเคจ้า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 บูมพวกกูสแกนตั้งแต่เช้าไปลุ่งเห็นห่วงเป็นลูกบอลกูเลยเตะไปนู่นอุ้มพวกมึงหายแต่กูบอกว่าไม่รู้แล้วกูชวนมึงไฟไหม้เหมือนกับเป็นไปกันกูเป็นรถอยู่บน จี ที อาร์ มีแต่พ่อเนี่ยกำลังจะมาหนีตำรวจเนี่ยกูทำเป็นงานขับรถแหกด่านอย่างกับเทวดาเปียเปียกูเป็นยางแบบ E S E I กูใส่โจทำตัวแบบห้าวห้าวแล้วถ้ามึงข้องใจให้มึงมีไรเป้าฮะ
เฮ้ยมึงอยากกระตุกเดี๋ยวมึงเจอกระติกยัดแม่ส่งเฟี้ยวเด็กปลาสเลดส่งเพื่อนชูตังหน้าบานไอ้สัตว์และบอกกับแพ้แพ้แพ้ไม่มีไม่หนีไม่พอไม่จ่ายไม่สลดมึงโดนกูอีกไม่บอกเดอะบอสแกมึงในเฮียไอ้สัตว์ว่าโดนพี่วัดเขาปี้อย่าไปนั้นเนี่ยอย่าไปไฮเอ็นไปหาชาวตี้เสียงเล็กเสียงขาวตัวเล็กเล็กตัวเล็กเสียงขาวแต่ติดอย่างเดียวน้องชอบมีผัวผัวไม่มีก็ผัวไม่มาถ้าผัวมันมาถ้ากลับมันมีเอาวิ่งดิพี่รออะไรไอ้สัตว์ ก็ผัวมันมา
ตอนเช้าจกปูนเย็นมาจับขวดอะเซ็งชิบหายอยากกูตีนตำรวจนวดหน้าให้หน่อยพอดีว่าปวดจัดยังไม่ feel แบบโดนตำรวจจับเน้นๆที่หน้าแบบหวดหมัดอยู่ใน high-end กูปวดจัดอยากโดนส้นตีนตำรวจว้าโอ้ยโอ้ยหมออยู่ไหนผมอยากนอนโรงพยาบาลมารับผมหน่อยผมอยากโดนฉีดยารถผมไม่พังแต่ผมเรียกช่างมาเออช่างซ่อมเสร็จผมบอกไม่มีตังค์โอ้ยโดนช่างด่าหาผมไม่ฟังเพื่อนกูทำงานแต่ว่ากูนั่งรับเฮ้ยแล้วมึงทำอะไรกูเล่นคุกกี้ร้านเข้าใจหน่อยได้ไหมว่าคนไทยด้วยกัน
โหลกระเตื้อนไปไฮเอ็นกันไหม
ไม่ไปอะขี้เกียจ
สาวถึงเก่าเยอะนะ
ถ้างั้นไปเลยไปเลยไป
โอเคจัดไป
อ่ากูเบิร์นรถอยู่บน จี ที อาร์ มีตะโพนกำลังจะมาเรื่องรถเด็กกูอย่างชำนาญขับรถแหกด่านเด็กกับเทวดาเปียเปียเสียงเบรกรถดังเอียดเอียดกลัวใส่โจทำตัวแบบห้าวห้าวแล้วถ้ามึงข้องใจให้มึงมีอะไรเปล่าวะ
ใจเย็น มาหาสาวมึงไง มึงไม่ได้บอกกูเนี่ยว่าเขามีผัว
มึงจำเอาไว้ว่าพวกกูแก๊งเวทระดับมันยังคงต่างชั้น skill และทักษะของมึงกับกูไอสัตว์ยังห่างกันกูเปรียบมันปีศาจกูก้าวไวพวกมึงไม่อาจทานฝีมือมึงยังกระจอกไอสัตว์ทำไมพวกมึงถึงกลางจังแก๊งกูแดงจังไรก็ไม่มีวันที่กูจะ fade กูไม่มีวันจะแพ้ที่อยู่ในแผนที่พวกกู
คลีเองแกงกู turn pro แต่ในขณะที่พวกมึงฟรีเกรดครั้งในการสู้กูใช้สมองไอ้สันมึงจำเอาไว้ว่าพวกกูทีมเวแต่พวกมึงยังกระจอกมึงก็อย่าห้าวกับบอสเอ็กก็พอกูตึงกันทุกอาวุธไม่เชื่อมึงเข้ามาลองเช็คจะไม้จะมีดจะปืนกระสุนกูมีเป็นร้อยเม็ดและกูสามารถจะฆ่ามึงได้แม้พวกมึงอยู่เป็นร้อยเมตรชิปเปอร์สมองเพชรถ้าเจอกูเดี๋ยวรู้กันกูนักล่า เอ็ม วี พี มึงไม่มีทางจะรู้ทันและพวกมึงนอนเป็นศพเกลื่อนขณะที่ยังไม่ทันบูก็เพราะมึงสู้พวกกูไม่ได้สัตว์ที่พวกมึงรู้ยังและดุดุยกูสายเถื่อนกูฆ่าหมดด้วยปากฉลามและทฤษฎีกูทำไม่เป็นก็เพราะกูเก่งแต่ภาคสนามและส้นตีนกูอยู่นี่อย่าเสือกเอาปากมึงแกว่งมาหาก็เพราะมึงเป็นได้แค่เหยื่อกูมองพวกมึงเป็นแหล่งอาหารเวลามึงเห็นอาสามสองไอสัตว์ถ้ามึงสยองกันและปากมึงอย่าหาหอนเดี๋ยวมีดกูเข้าไปถอนฟันนั่นแหละชื่อกูนาแปะกูทำมึงดับคาที่กระบาลมึงปักคามีดนี่พวกมึงใช้สมองยังเว้ยระดับมันยังคงต่างชั้น skill และทักษะของมึงกับกูไอสัตว์ยังห่างกันกูเปรียบมันปีศาจกูก้าวไวพวกมึงไม่อาจทานฝีมือมึงยังกระจอกไอสัตว์ทำไมพวกมึงถึงกลางจังแกงกูแดงจังไรก็ไม่มีวันที่กูจะ fade กูไม่มีวันจะแพ้ที่อยู่ในแผนที่พวกกู create แกงกู turn pro แต่ในขณะที่พวกมึงฟรีเกรดทุกครั้งในการสู้กูใช้สมองไอ้สัตว์มึงจำเอาไว้ว่าพวกกูทีมเวและต่อไปคืออัปเปอร์ฉายากูข้างอย่างคิงคองมึงโดนกูจัดสเกียนแตกมาให้กูตบเป็นปิงปองกูยิงมึงจากระยะไกลขนาดกูชิลแต่พวกมึงซีเรียสตำแหน่งกูมือปืนถ้าเจอกูเดี๋ยวมีเครียดแต่ที่แกงกูรอบคอบเพราะมีลุงซุนคอยวางแผนขณะที่พวกมึงโง่เขลาแต่ว่าสมองกูหลักแหลมมาถ้าพวกมึงกวนตีนเดี๋ยวมาแช่กูตัดแขนนั้นถ้ามึงยุ่งกับแก๊งกูกูปาดคอและจับแขวนนะต่อไปคือจอห์นสโนฉายากูจอห์นร้อยศพไอสัตว์เวลากูจับปืนกูมักจะอยู่ใน god mode นะกูยิงมันจับวางแล้วมึงจะเอาอะไรมันหนีก็เพราะกระสุนกระชากวิญญาณนำทางให้พวกมึงอยู่กับผีและสาวสวยสุดแซ่บในแก๊งกูชื่อขนมหวานกูเปรียบมันเค็มในมหาสมุทรที่พวกมึงอยากจะงมหาระดับมันต่างกันเพราะศักดินากูอยู่ระดับควีนปากมึงเข้ามานี่กูอยากได้เลือดเอาไว้ประดับเวระดับมันยังคงต่างชั้น skill และทักษะของมึงกับกูไอสัตว์ยังห่างกันกูเปรียบมันปีศาจกูก้าวไวพวกมึงไม่อาจทานฝีมือมึงยังกระจอกไอสัตว์ทำไมพวกมึงถึงกลางจังแกงกูแดงจังไรก็ไม่มีวันที่กูจะ fade กูไม่มีวันจะแพ้ที่อยู่ในแผนที่พวกกู create แกงกู turn pro แต่ในขณะที่พวกมึงฟรีเกรดทุกครั้งในการสู้กูใช้สมองไอ้สัตว์มึงจำเอาไว้ว่าพวกกูทีมแกงเวระดับมันยังคงต่างชั้น skill และทักษะของมึงกับกูไอสัตว์ยังห่างกันกูเปรียบมันปีศาจกูก้าวไวพวกมึงไม่อาจทานฝีมือมึงยังกระจอกไอสัตว์ทำไมพวกมึงถึงกลางจังแกงกูแดงจังไรก็ไม่มีวันที่กูจะ fade กูไม่มีวันจะแพ้ที่อยู่ในแผนที่พวกกู create แกงกู turn pro แต่ในขณะที่พวกมึงฟรีเกรดทุกครั้งในการสู้กูใช้สมองไอ้สัตว์มึงจำเอาไว้ว่าพวกกูทีมเวท
ตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ ตอนนี้มันดึกแล้วให้ผมไปส่งไหม ตอนนี้มันดึกดื่นยังไม่นานเท่าไหร่ทางที่คุณไม่มันคงปลิวใช่ไหมก็แบบว่ากลัวว่าคุณจะโดนทำร้ายก็แบบว่าดึกแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปรอวันพรุ่งนี้ค่อยกลับดีกว่าไหมถ้ากลับคืนนี้คุณคงโดนทำร้ายอยู่กับผมตลอดคืนนี้ดีไหมก็แค่กลัวว่าจะมีคนทำร้ายก็แค่กลัวว่าจะมีคนหวังที่ประสงค์ร้ายก็แค่กลัวว่าคุณจะเป็นอันตรายก็ผมเป็นห่วงคุณคนเดียวนะรู้ไหมก็แบบว่าดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับได้ไหมเธอก็แบบว่าดึกแล้วผมแค่กลัวคุณจะเจอเจอคนร้ายที่มันจะทำร้ายเธอถ้าเป็นแบบนั้นผมก็คงแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วไม่ให้ไปไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉัน oh baby baby แต่ตอนนี้มันเป็นตอนดึกไปคิดถึงเธอมาตอนตื่นมันเมื่อว่าเราเจอกันไม่นานหรือไม่ก็เป็นในตอนอื่น yeah เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะทำร้าย Oh please my baby girl ว่าคนอย่างผมมันไม่มีใครคล้ายเพียงแค่คุณมาทำให้คนอย่างผมมันมันไม่ดี So let me talk about it ทุกเวลาของผมมันไม่ได้ฟรี yeah Life so beautiful ก็เพียงแค่ you my marry me จะคอยดูแลเป็นคงเป็นคู่ที่พร้อมจะสอนให้ทุกวิธีเธอบอกไม่ใช่แค่รักแต่เธอต้องการให้บางสิ่งให้บริการคุณลงมาพักและผมจะพูดให้ something เวลามันมีไม่ช้าไม่ต้องให้ใครมาตำหนิและผมจะบอกให้ซ้ำอีกครั้งจะไม่มีใครมาแทนที่เธอ Will you marry me แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะมารักกันอีกทีแต่เธอไม่ยอมสักทีเพราะเป็นแบบนี้ก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วไม่ให้ไปไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉันดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วอันตรายไหมตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากอยู่กับเธอตรงนี้ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วไม่ให้ไปไหนตอนนี้เอาจริงๆแค่อยากให้เธออยู่กับฉัน oh baby baby
ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึง No One จะคนน้อยแต่รับประกันว่าร้อยเปอร์ใส่กันให้เต็มอย่าคันเร่งไปให้มิดดีพวกเด็กน้อยมึงอย่าเข้ามาแค่ชิดพี่เก่งมาจากไหนพวกมึงก็ต้องยอมรออะไรไหลสัตว์ Welcome to No One City แต่ไม่ต้อนรับนะพวกขยะสังคมถ้าพวกมึงปากดีกูใช้กลฝังจมพวกกูไม่กลัวใครไม่เคยหันหลังชนพวกมึงจะคมขนาดไหนกูจะใช้คมฝังคม No One แน่แท้ถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากตายเอาเครื่องเส้นมาถวายเพื่อจะแก้เคสพวกมึงแย่และเพราะตำแหน่งที่พวกกูเล็งเอาไว้บนหัวของพวกมึงแม่งเป๊ะพวกมึงต้องแยกแยะถ้าเกิดว่าโตกันเพียงแต่ตัวระวังน้ำตาพวกมึงแม่งเละดินนะปืนกูแม่ง safe ถ้าไม่ safe เดี๋ยวพวกแม่งเละพวกกูจริงไม่จริงให้พวกแม่งเช็คพวกมึง
Yeah.
act กันเหลือเกินไอ้แม่เย็ด
No One City พวกกูไฟแรงมึงคือแก๊งกะโหลกที่ดินทหารใบแดงใจแรกใจยังไม่มีใครแทนตะกูมันในเมืองพี่น้องกูรวมตัวกันไปแจมยิงให้แหลกก็จะมันใจถ้าใครมีเรื่องระวังจะโดนพวกกูไปลั่นกันถ้าเก่งกันจริงให้มึงเข้ามากูมีกันน้อยแต่ใจเกินร้อยนี่แหละ No One City ให้มึงปรับก็จะจับขมับที่อยากจะเสือกมาซ่ากับกูไอ้กากก็จะฆ่ามึงดับมึงที่สร้างพวกกูซ่ากันจัดคงไม่ว่างให้มึงพาบัวฆ่าโดนกูฆ่าไหวสัตว์ถ้าอยากมีเรื่องกับกูมึงเอามาอีกสิบคันมึงก็รู้ได้นี่ No One City ไม่มีใครจำผิดกันพวกกูคุมประเทศ No One แก๊ง No One แก๊ง No One แก๊งไงก็มองพวกกูเทอยู่ในถิ่นของกูรับรองไอ้สัตว์พวกมึงต้องเรียกกูว่าเทพเลยไอ้เหี้ยจุดที่ยืนมันสูงกว่าพวกที่แต่ว่าแก๊งกูกากระวังปากที่พูดจะมีแตกเพราะแก๊งที่แบกไอ้บนบ่าไม่ว่าจ่าหรือหมวดกูหัวได้จมว่ะอืมพวกมึงยังไม่คมว่ะอืมตบพวกกูไม่ลงว่ะอืมไม่มีพวกบ้าเกมไม่มีคนดักยิงถ้าอยากเราของมึงเข้ามาเลยเดี๋ยวกูจะซัดกับมึงขอแค่บาร์สองบาร์แล้วก็คำอีกสองคำอยู่ในเมืองพวกกูโตกันได้แค่วันสองวันขอแค่เซิร์ฟเดียวกูทำให้มีของกัน No One City ก็ไฟแรงไม่ไว้ให้กูไอ้สองฟังก่อนจะจากแล้วกูฝาก No One เมืองที่กูสร้างมากับภาพ No One มึงก็รู้ดีเพื่อกูเหมือนโตมาถ้าไม่อยากตายมึงอย่ามาซัดใน No One
ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่ละจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่ละประกันว่าร้อยเปอร์กูไม่ใช่ยางลบที่จะมาลบใครแต่โนวันใครเจ๋งมาเจอนายกไฟพูดไปลอยๆไม่ได้กระทบใครแต่ว่าน้ำหยดเดียวมึงอย่ามาลดไฟมึงไม่เจ๋งอย่างที่ว่าพวกมึงระวังโดนไฟลามไปที่บ้านพวกมึงดูด้วยว่าโนวันใครที่สร้างใครแม่ง toxic เดี๋ยวส่งตีนไปที่หน้าดูเวลานี้ใครที่ล่าโนวันซิตี้มีแต่เพื่อนมีแต่แก๊งยิงกูไม่ได้พวกพวกมึงมีแต่แม็กใครเฟี้ยวเข้ามาเลยพวกมึงอย่าเอาแต่แอปพวกมึงไม่ใช่ของแท้เพราะพวกมึงเอาแต่แค่ก็พวกมึงไม่ได้แก๊งดีตัดหางหมาปล่อยวัดพวกมึงจะได้ไม่ต้องกลับมาแว้งอีกดูแค่ไซก็คนละรุ่นและไอสัตว์ดูแรงดิพวกมึงต้องหัดยอมรับความจริงและอย่าสรรหาข้ออ้างมาแย้งอีก N O N E พวกเด็กขี้แค้นนั่นก็แทกเต็มตีโนวันซิตี้สร้างขึ้นมาเป็นปีมาคนเดียวมึงไม่รอดมึงต้องมาเป็นทีมเหี้ยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่ละจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงอะอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงดีแต่พูดแต่ว่า no ทำเพราะงั้นไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปรจังผ่านมาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมา
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ